สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นก็อยู่สวนอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็มาสวนเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกตามปกติแหละอยู่ฮั้วอยู่สวนนี่เนาะก็คืออีพ่ออีแม่เนาะสิพานุ่นมาแปลงคอกไก่เนาะซึ่งคอกไก่เก่าเฮาก็คือสภาพพี่น้องเคยเห็นหั้นแหละเนาะก็เป็นมรกกกกักเนาะเปเพแล้วก็อ่ามีรูเกิดขึ้นตามคอกไก่หลายบ่อนเนาะคาดว่าจะเป็นรูตัวหนูแล้วก็รูตัวงูเนาะซึ่งช่วงนี้ก็ไก่เฮาก็เสียตลอดเนาะซอกต้นปลายสาเหตุก็บ่เห็นเนาะแต่ว่าอีแม่ว่าน่าจะเป็นงูเนาะคันว่าบ่แม่นหนูเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดเวียกของเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้องว่าเฮาสิแปลงคอกไก่แล้วก็เทปูนเทหยังต่างๆเนาะก็มีแต่เฮาสามคนปกติเนาะสามพ่อแม่ลูกเนาะ <laughs> มาเฮ็ดเวียกพี่น้องเพราะว่านุ่นเองก็มาแต่เช้าแล้วก็ได้ยูยูดินบล็อกขึ้นเมือภูพู้นแหละแล้วก็อีแม่ก็ขนแห่ทรายเนาะอยู่หลุมนี้เดี๋ยวนี้อีแม่ขนน่าจะแล้วแล้วแหละของเพิ่นหั้นน่ะแต่ว่าของนุ่นเนาะนุ่นยังขนบ่แล้วเทื่อของนุ่นเป็นดินบล็อกเนาะไว้พอซื้อดินบล็อกมาอ่าประมาณสี่สิบก้อนนี่แหละอยู่บ้านเฮาก็ราคาดินบล็อกก็แพงแพงเดี๋ยวนี้นะราคาประมาณ หกพัน กีบเนาะต่อก้อนซื้อสี่สิบก้อนเนาะแล้วก็เอามาว่าสิมาแปลงคอกไก่เพราะว่าก็มีสัตว์ร้ายเนาะมากินไก่กินอ่าอิหยังเฮาต่างๆหั้นนะเฮาก็จำเป็นต้องได้แปลงมันแล้วก็คอกไก่มันก็ทรุดโทรมหลายปีแล้วเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าอ่าการแปลงคอกไก่ของเฮาในมื้อนี้แปลงจั่งใดกันเนาะ มากะมานั่งรถงามๆของเฮาเนาะนี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยยังขี่มาจอดอยู่นี่ซื่อๆเนาะนี่บรรยากาศในมื้อนี้ก็ค่อนข้างดีเลยพี่น้องนี่สภาพอากาศอยู่ในหัวในสวนนู่นเนาะก็จะเป็นอากาศดีเลยเนาะฟ้าบ่ตกแดดบ่แรงเนาะแดดธรรมดาชิวๆรถก็ค่อนข้างหลายได้ว่าอยู่สุดทางเนาะนี่แม่คนแห่ทรายก็แม่นแห่โตที่เฮาอ่าใส่ตอนนั้นแหละยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะอีแม่ก็ขนหมดแล้วปูนดินบล็อกของนุ่นที่จริงเฮามาตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งนุ่นเนาะมาแต่เช้าแต่ว่าเฮาก็มาเฮ็ดเวียกหั้นแหละก่อนสิแบบอ่าเวียกสิแล้วอะนะแต่ว่าให้พี่น้องมาเบิ่งคร่าวๆนำกันเนาะดินบล็อกยังเหลือส่ำนี้น่าจะมาอยู่อีกสองรอบเนาะ ขนประมาณเทื่อหนึ่งหกก้อนเนาะ อ่า หนักหนักหนัก <laughs> เมื่อย ทำงานทำงาน โอ้ยอยู่ลุมบน โอ้ยร้อนอีก โอ้ย เดี๋ยวเราไปต่อเนาะเดี๋ยว อย่างน้อยหนึ่งสิฮอดแล้ว ดินเบาะของเฮาต่างกันหลายเด้ ประมาณหกก้อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกก้อนตลอดแล้วเฮาไป พุ่นไปทางไก่อยู่ลุมพุ่น เนาะ โอ้ยเมื่อย นี่เนาะมาหอดที่ห้อย เฮ้ย คนลง นี่เนาะ เฮาขนดินบอก ได้ประมาณนี้เนาะอีแม่ก็เริ่มคนอันไก่คอกไก่อย่างต่างๆเนาะ ในดินบอกเขาคน แต่เช้าพุ่นแหละเพราะว่าอีพ่อก็ เริ่มมาก่อแล้ว <laughs> สภาพคอกไก่เปื้อนขนาดเลย นี่ อีพ่อก่อทั้งพื้นเนาะเพราะว่าทั้งพื้นนี่มัน เท่าแรกนี่เราก่อแถวนี้แล้วก็แถวนี้เราก็มาก่อนี่เพราะมันแตกมันเนาะสะซ้าย โอ้สภาพคอกไก่เป็นจะนี่เลยความเปื้อนเนาะเราก็จะอนามัย เนาะเพราะว่าอันเรา มาเกือบเป็ดเกือบไก่น้อยพอกับว่า สมปูนอยู่นี่ มาเกือบเป็ดเกือบไก่แล้วมันก็จะมีถุงยางมีอย่างเนาะ ที่เขาเอาอันแบบ เป็น เป็นข้าวเปียนเป็นห้ำเป็นอันนี้อันนั้นเนาะ นี่เบิ่งสภาพอีแม่แบกขี้ทรายขึ้นมาพี่น้องเป็นกระสอบกระสอบแบบซี่เลยนะ คนลาวเขาเฮ็ดเวียกหนักเนาะผู้หญิงนี่ แบกเป็นกระสอบจังซี่เลยแหละเนาะ แล้วก็ แบกอยู่ลุมพุ่นขึ้นมาเทิงพี่ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบโมงปลายนี่แหละเฮามาแต่เช้า พอผสมผสมปูนป้านี่เนาะ เด้โอ้ยเหนียวโหมันยุ่งมันยะ สะสาย นี่เขาก็เริ่มย้ายไก่แล้วไปปะอยู่คอก คอกเป็ดเนาะ พอก็ ก็ประมาณนี้แหละนี่เราแปลงแบบนี้เลยพอ เขาจะบ่ม้างเลยเนาะอันนี้เขาจะบ่ได้ม้างเพราะว่าแปลงมันก็ยากเขาจะก่ออยู่พื้นแล้วก็ จะใส่ดินบล็อกประมาณสองชั้นนั่นแหละนี่ หมดมื้อนี้เนาะเขาจะเฮ็ดเวียกน่าจะแล้วอยู่ นี่ทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะมานำลูกน้อย ไก่ที่เราเลี้ยง มื้อเช้านี่คันว่าอีแม่บ่ขุดเทื่อนี่มันจะเป็นขุมเนาะแถวนี้มันจะเป็นขุม มันเป็นขุมแล้วก็มีอันฮูหั้นนะยันจะเป็นฮูงูอย่างสักอย่างนี่แหละแถวเต็มเนาะแถวนี้ แม่ไก่ แม่ไก่อยู่ล่างเบีย แม่เริ่มมาขนไก่แล้วเนาะ เมื่อวานนี้ไก่น้อยเนาะ เสียไปประมาณอ่า มีสิบเก้ายังสิบสอง เสียประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละ หกตัวเนาะ ก็ น่าจะเป็นอัน น่าจะเป็นงูหรือว่าเป็นอ่า หนูอันแหละกินคันว่าหนูแม่ว่ากินน่าจะบ่หมดหลายปานนั้นน่าจะเป็นงูเนาะ เด้เพิ่นก็เลยมาย้ายไก่แล้วก็มาแปลงคอกไก่ อยู่อันภายนอกเราจะบ่ได้ม้างมันหยังเราก็จะเฮ็ดปกติอันนี้แหละแต่ว่าภายในเราก็จะมีการก่อจังซี่แล้วก็ใส่ดินบล็อกนี่ก็ เริ่มก่อเอาดินบล็อกมาใส่เลยเนาะนี่ ก่อเป็นสองชั้น นายสร้างก็เป็นเนาะ เป็นทุกอย่าง <laughs> เลย ย้ายไก่ไปพุ่น แม่ปะไก่อยู่อัน อยู่ เล้าเป็ดเนาะ เพราะเสียงไก่น้อยความนั้น พุ่น เป็ดอยู่หนองพุ่นเนาะเป็ดกาบเป็ดเทพอยู่หนอง อันนี้แม่ย้ายไก่มาปะพี่เนาะอยู่พี่มันค่อนข้างเปียกแต่ก็จำเป็นนั่นแหละเพราะว่า พุ่นเขาจะได้เทซีมังอย่างต่างๆนี่ ตอนนี้อยากเปียกหน่อยนึงแหละ มีเป็ดทั้งไก่เนาะเดี๋ยวย้ายมาพี่เลย เฮ็ดเป็นตุ่มจังซี่เนาะอันนี้ตุ่ม ตุ่มนี่มันพอเท่าสารให้อีก <laughs> บ่ได้ซื้อเนาะ เดี๋ยว นุ่นก็สิได้ไปยู่ดินบล็อกอีกเนาะ น่าจะอีกประมาณสองรอบก็น่าจะแล้วแล้วเนาะเพราะว่าดินบล็อกก็ประมาณสี่สิบก้อนแล้วก็ อันอีแม่ก็พาคนทรายนี่ตอนเช้านะนุ่นคนไปประมาณ รอบหนึ่งสองรอบแล้วนุ่นบ่ไหวมันหนักเกินแล้วก็นุ่นก็หับคนดินบล็อกเนาะยัง อ่าเบาหน่อยนึง <laughs> เนาะแต่ว่าก็หนักกันแหละมันขึ้นภูดู ภูโว้ พุ่นเห็นบ่บ่นั้น ทรายเฮาอยู่เฮาขนอ้อมมาพี่ คนดินบล็อกแล้วเป็นทีมห้อยนะคนต่ออีก คนดินบล็อก คนดินบล็อกอีหยังให้พอแล้วแล้วเนาะปะอยู่ในได้อยู่นอกเลยบ่รู้ว่าจะพอบ่ นี่อยู่ในพอก็กอได้ประมาณนี้แล้ว เพื่อเป็นตะเบิงขึ้นเนาะ เราจะกอเป็นอันดินบล็อกสอง สองสั้นทำอิฐก็ว่าจะกอแต่เอ่อ อันเดียวเลียนจังซี่แล้วอีแม่ว่ากอสองเนาะเพราะว่ามัน มันมีไก่ออกไปเด้แล้วก็ มีงูมีหยังเนาะ ไปแนวก็เลยแบบนี่พอแล้วรู้มาก ตามแคมเนาะ ที่แบบว่ามันใช้งานบ่ได้แล้ว ติดขี้ดินเนาะ เดี๋ยวแบบซี่เราก็จะม้างออก เราจะก่อเป็นแบบสองชั้นเรียนจังซี่เนาะ ชั้นหนึ่งแล้วแล้วก็ดินบล็อกเรียนอีกชั้นหนึ่งประมาณนี้เพราะว่าเราเลี้ยงไก่คันว่าเราเราก่อหมดมันมันจะอึดอัดแล้วก็มันจะเฮ็ดให้ไก่แบบ บ่บ่ไข่เนาะนี่ เราเฮ็ดห่างๆจะได้มีลมเข้าเนาะสะดวกให้ไก่อีก แล้วแถวนี้เราก็จะ เขาจะเทพื้น อันนี้มันขุดตอนเช้านี่เนาะถ้าเราบ่ขุดก็คือพี่น้องเห็นแหละแต่ละเทื่อมาคอกไก่แถวนี้ก็จะเป็น อ่าบ่อนเป็ดไข่แล้วก็มันยุ่งมะยะเนาะจักมันหยังหุเนาะเฮาม้างออกก็คือสภาพพี่น้องเห็นนั่นแหละเต็มเต็มไม้จังซี่ จักมันไม้เป็นฝาหม้อมันหยังบ่ฮู้เลยหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้ว คุณ แม่ เฮ็ดอัน อันอันตัวที่เขาเสียบผ้าน่ะ บ่บ่จักสิว่าจังได ไม้ก็เพิ่นเอาง่ายๆเลยมันไม้อัน ไม้กกหมังมันเนาะ มาเฮ็ด บ่อนอันจับผ้าเนาะนี่ปกติมันจะมีแต่ผ้าเนาะเราจะเอาไม้ใส่แล้วก็เสียบจังซี่ โอ้บรรยากาศดีคักเลยมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าตัวเองก็บ่ค่อยปานใด <laughs> ฮ้อน พอคนดินว่าขึ้นมาเนาะมาฮอดปุ๊บแล้วก็คนเข้าให้พออีก เรียบร้อยแล้วตอนนี้คือยังแต่เพิ่นสิก่อ ก็น่าจะใช้เวลาบ่หลายแต่ว่าการที่เราจะเทพื้นมันจะใช้เวลา เพราะมันให้มันแห้งน่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละเรา เอาเป็ดเอาไก่น้อยของเราเนาะย้ายไป บ่อนเล้าเป็ดหั้นน่ะมันอยากเหม็นหน่อยนึงเล้าเป็ดหั้นเพราะว่าอั่น เป็ดส่วนหลายก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละ
เราควบ จะเราจะเราเป็ด
เออคอกเป็ดนี่แหละคอกเป็ด
ชื่อ
<laughs> อีแม่ว่าเฮ้ยว่าคอกเป็ด <laughs> <laughs> เนาะคอกเป็ดอะไรคอกเป็ดคอกไก่อะไรเนาะแล้วก็อันเป็ดเฮาเนี่ยมันมักลอยน้ำอยู่พุ่นแล้วก็มันกลับมาแล้วมันมานอนมันก็มันเฮ็ดให้คอกมันเปียกเนาะแล้วก็มันอยากเหม็นหน่อยนึงอันที่เปื้อนแท้บ่เปื้อนแต่มันเหม็นเนาะมันเปียก หั้นนะเฮาก็เลยแบบได้แปลงคอกไก่ใหม่ได้แล้วก็ได้ย้ายไก่ไปอยู่พุ่นโอ้ยุ่งยากสุดเนาะเอาคอกก็เป็นคอกน้อยคือพี่น้องเห็นนี่แหละบ่ได้ก็มันจะน้อยเนาะนี่ก็น้อยทั้งนี้ก็น้อยเนาะยังบ่มีคอกใหญ่เทื่อไว้มีเงินค่อยเฮ็ดจะใหญ่เนาะโอ้ยอย่าสับล่างนี่เนาะลองคง <laughs> แม่น <laughs> เยอะเบิ่นแล้วโอ้อะไรสับล่างก็จะวิโอเบิ่งอันกล้ามขาไอ้แม่เนาะทำงานทุกวันบ่รู้ปานนักมวยมาเลิกแล้วอ่ะอีแม่ให้นุ่นไปแต่งกินเนาะนี่สิเมื่อแต่งกินแล้วพี่น้องมาฮอดก็ยังบ่ได้ย่างขึ้นเมื่อถึงสวนดูผักของเฮายอดมองน้ำเนาะโอ้โหงามแท้งามว่าแต่ยอดมันบ่ค่อยมีแล้วส่วนหลายก็มาเก็บกินหมดเนาะลูกตากเครื่องเนาะโอ้ยบรรยากาศดีค่ะพี่น้องนี่นะบรรยากาศในยามสวยเนาะสภาพอากาศมื้อนี้ก็คือแบบฟ้าอึมครึมเนาะบ่แดดหลายพี่น้องพอดีพอดีน้ำก็ออกอยู่ว่ะอืมต้นไม้นี่ก็ใหญ่เลยใหญ่ไวๆอืมออกปกติเนาะน้ำเฮาฝนตกฝนตกฟ้าห้องฝนเอื้อนออกปกติเลยลุ่มเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยบอนเขาแปลงลกไก่เนาะแถวนั้นแหละเด้ตอนนี้เนาะพี่น้องเขาก็มาสิมาแต่งอยู่เขากินเนาะก็บ่รู้ว่าสิมีหยังกินเด้เพราะว่าแม่ก็ว่าให้มาแกงผักเนาะแล้วก็ปิ้งปลาเดี๋ยวสิมาเบิ่งก่อนอ่าเบิ่งสภาพเรือนครัวอันนี้ปิ้งปลาน่าจะโอ้ยปลาดุกเพิ่นเด้ปลาดุกตัวหนึ่งเพิ่นแซ่ดำหมดละอืมอัดแมงเบิดแล้วก็โอ้โหดอกแคพี่น้องแซ่บได้ซุปเนาะอืมต้มกับแจ่วก็แซ่บเหมือนกันมะเขือช่วงนี้เราบ่ได้ซื้อเลยเราเก็บมะเขือดิบเรากินธรรมชาติเนาะแต่แต่ว่าเราจะบ่ได้ซุปดอกแคเนาะเราจะมาแกงผักเนาะดอกแคบ่งามต้นอยู่เทิงนี่เริ่มออกหลายแล้วตอนนี้เราแต่งกินแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็นี่จะมีแกงผักเนาะรวมเลยแล้วก็ปิ้งปลาตัวหนึ่งเนาะประมาณนี้ของกินบ่หลายเนาะนุ่นเอิ้นมีพ่อแม่มาแล้วเขากำลังมาเนาะนี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือห้างผักข้าวสิพากันกินข้าวแล้วมาเด้อกินข้าวสวยนำกันเนาะข้าวก็บักใหญ่ๆเนาะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวน้าวนี่แหละขาวๆอ่อนๆแล้วก็หอมอีกเนาะ นึ่งแบบเป็นหวดใหญ่ๆอันกินบ่พอนะมื้อนึง มาเด้อกินข้าวสวยนำกันเนาะนุ่นกับอีแม่แล้วก็อีพ่อกำลังมาเนาะ บ่มีหยังกินเนาะ ปลาก็ปิ้งได้ตัวเดียว แม่นปลาที่แบบว่า อ่าฝนตกมื้อวานเนาะแล้วปลามัน มันลองน้ำมันน่าจะไปเข้าน้องปลาคนอื่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เนาะอีพ่อจับได้ ได้สี่ห้าตัวแต่ว่าเราปิ้งตอนแลงเมื่อวานเดี๋ยวเราก็จงมื้อนี้เนาะเนาะ ตัวหนึ่ง แล้วก็เราก็มาปิ้ง เออข้าวสวยนำกัน ช่วงนี้ไปใส่ก็กินแต่แกงผักเนาะแกงผักรวม ปลาตัวเดียว ผู้ใดกินก็หมด
ยัดให้มาสมคุยลูก ไกลอู
มาใหญ่
เปิดกันอย่างเงี้ย
พอมาแล้วนะ บ่มีหยังกินเนาะบ่อร่อยกันมัน ปลาดุก ธรรมชาติ นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะนุ่นกับอีแม่อีพ่อก็น่าจะไปช่วยกันเทพื้นอยู่อันลกไก่หั่นแหละเนาะถือว่ามื้อนี้เนาะนุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะมาเบิ่งอัปเดตลกไก่ใหม่เนาะยังบ่แล้วเทื่อพี่น้องก็ มาเบิ่งรอบหน้านั่นแหละเพราะว่ามื้อนี้ก็มีแต่ว่าเฮาสิเทพื้นแล้วก็ถือว่าแล้วเนาะ ก็ กินข้าวแล้วนี่เฮาก็สิลงไปเทแล้วเพราะว่าอัน อ่าอีอีพ่อเพิ่นก่ออ้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะยังแต่สิเทแล้วก็ถือว่าแล้วหั้นก็สิได้กลับเรือนเนาะพี่น้องถือว่าคลิปวิดีโอนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเพิ่นกันเด้อบ๊ายบายไปเฮ็ดเวียกก่อน